นี้ภายใต้การบริหารของคนในครอบครัว นายกไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยขอสไลด์ต่อไปนะครับดังจะเห็นได้จาก
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับขออนุญาต
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว มีใครประท้วงเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมวนิวัฒน์สมบูรณ์เพื่อไทยจากจังหวัดขอนแก่นครับขออนุญาตประท้วงท่านประธานในข้อเก้าครับท่านประธานอาจจะไม่เห็นในจอครับเมื่อกี้ขึ้นชื่อท่านสุธรรม แสงประทุม ซึ่งไม่ใช่ผู้ ชื่อเดียวกับท่านผู้อภิปรายนะครับแล้วก็เป็นโลโก้พรรคเพื่อไทยเกรงว่าพี่น้องประชาชนจะสับสนครับขอประธานวินิจฉัยครับขอบคุณครับ
มีไหมเมื่อกี้ไม่ไม่ไม่ได้ดู
ผมไม่ได้ดูครับท่าน
ไม่มีมั้ยมีไหม มีท่านสุธรรม ก็ต้อง
เป็นชื่อท่านผู้ธรรมท่านสุธรรม แสงประทุมครับมีพยานอยู่นี่ครับ
เมื่อเมื่อสักครู่ขึ้นแบบนั้นจริงครับท่านประธานครับณัฐวุฒิครับเมื่อสักครู่ขึ้นเป็นท่านสุธรรม แสงประทุมครับผู้อภิปรายคือท่านสุธรรมจริตงามจากพลังประชารัฐนครศรีธรรมราชเหมือนกันครับ
ครับงั้นก็
ก็ผมก็รายงานตัวไปแล้วครับท่านผมก็รายงานตัวไปแล้ว
ก็ก็ท่านท่านก็ขอขอถอนนะขอถอนชื่อท่านสุธรรม โสดโสดขึ้นขึ้นโสดขึ้นผิดภาพที่เอาขึ้นนะครับของท่านสุธรรมเนี่ยเอาเอาเอาออกด้วยนะครับ
ขอบคุณผู้ประท้วงนะครับอยากว่าครับผมสสโนเนมฮะท่านสุธรรม แสงประทุมเขาโด่งดังนะครับ ขออนุญาตอ่านหมายเหตุประกอบการเงินนะครับซึ่ง วรรคแรกท่านจุลพงศ์ได้อ่านไปแล้วผมจะขออ่านเฉพาะวรรคที่สองนะครับเมื่อ